สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ แยกกันอยู่แล้วกบสุวนันท์เผยแล้ว สาเหตุที่แยกห้องนอนกับบรู๊คดนุพล เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ หลังอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานครับสำหรับทางด้านของกบสุวนันท์ปุณณกันต์โดยเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงครับ จากการแสดงละครพื้นบ้านจักรจักรวงศ์วงศ์ครับ จากนั้นขึ้นมาเป็นนางเอกยอดนิยมเบอร์หนึ่งครับ ได้รับฉายานางเอกขวัญใจมหาชนตลอดกาลและเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ากบสุวนันท์นั้นได้แต่งงานกับบรู๊คดนุพลปุญญกันนะครับ อดีตดารานักแสดงที่ผันตัวไปเป็นนักการเมือง หลังจากที่คบหาดูใจกันมาเป็นระยะนานกว่า 10 ปี และได้มีบุตรด้วยกัน 2 คนครับ ได้แก่น้องณดาและน้องณพลนั่นเองครับ อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว มักจะควงกันไปเที่ยวอยู่เสมอครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับต้องขอบอกกันเลยว่า ปัจจุบันนี้น้องณดาและน้องณพลเริ่มโตขึ้นนะครับ และยังฉายแววความหล่อความสวย ตามรอยคุณพ่อและคุณแม่แบบไม่มีผิดเลย ครั้งหนึ่งครับทางด้านของกบสุวนันท์เคยได้ออกมาเปิดเผยว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยนอนหลับสนิทครับ เพราะต้องคอยปลอบบุตรจากฝันร้ายนะครับ สะดุ้งนะครับ แล้วก็ละเมอเป็นเสียงหัวเราะนั่นเอง แต่นั่นก็เป็นความสุขนะครับของคนเป็นแม่ที่ได้มีบุตร และจะได้นอนกับบุตรต่อไปเหมือนเดิม ไม่คิดที่จะแยกห้องนอนให้ และด้วยเหตุผลนี้เองนะครับ จึงทำให้กบสุวนันท์นั้นต้องแยกห้องนอนและแยกกันอยู่กับสามีอย่างบุ๊กดนุพล เพราะกบนั้นเลือกที่อยู่กับบุตรนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะทั้งน้องณดาและน้องณพลนะครับ ก็หน้าตาดีได้พ่อแม่จริงๆเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก siamnews.com และมุมข่าว .com นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ